ดีครับ ถึงเวลาของดันมืดด่าน 10 ที่ทุกคนขอมาแล้วครับ ตัวละครที่ผมใช้เป็นตัวทั่วไปตามนี้เลย โซอี้โจมตีปกติกับ skill 1แปะเลือดไหลได้ครับ ลีโอกันสถานะ dead ให้ทีมได้ แล้วก็ skill 1แปะเลือดไหลได้เหมือนกัน โคอี้จะใช้แค่ skill บนมาช่วยล้าง buff ครับ ลูซี่เหมือนกันครับ skill บนมาช่วยโคอี้ล้าง buff แล้วก็ skill 1 heal เลือดได้ด้วยครับ รีน่าเหมือนเดิมครับ ขาดไม่ได้มาช่วย heal ให้ทีม ตั้งค่า 3 skill แรกตามนี้ได้ครับ แปะเลือดไหลลีโอ ล้าง buff โคลอี้ ตามด้วยแปะเลือดไหลของโซอี พอเข้ามาในด่านแล้วนะครับ สังเกต skill buff บอสให้ดีนะครับ เวลาบอสใช้ skill คลื่นต้องสาบจะเป็นการลดเกราะป้องกันทีมเรา ให้ใช้ skill บนของโคลอี้หรือรูซี่ล้าง buff ได้เลยครับ เพราะถ้าไม่ใช้ทีมเราจะโดน damage เยอะครับ ถ้าเลือดลดพยายามใช้ skill 1รีน่าหรือรูซี่ heal ได้เลยครับ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว หยุดที่ทุกอย่างมันไหวพบคบและเลิกกันไปจะเหมือนเป็นความหวังสุดท้าย ทั้งเงินทองทั้งความดังฉันให้เธอได้ทุกสิ่งทั้งหัวใจทั้งเวลา I'll give you anything ฉันจะไปหามาอีกถ้าเธอนั้นยังคิดว่าไม่พอมีเท่าไรให้เธอหมด I'll give you all of me Oh yeah,
声を聞かせてちょうだい。せてちょうだい。
Oh yeah, all of me เธอรู้หรือเปล่า คนข้างกายเธอ เพียงว่าเดียวที่ได้เจอ มันจะไม่รู้ว่ารักแรกผมเป็นอย่างไร ใจฉันอยากจะได้เจอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบ้านอยู่กันจนผิวเราหย่อนยาน Oh yeah, oh yeah อยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน
เคยเป็น playboy but now I'm not อาจเป็นเพราะเจอคนที่ดีต่อใจ เคยเป็นคนแย่แต่เปลี่ยนไปเพราะฉันแค่ บอกเลยว่ารักเธอ my darling Focus on your body and mind รักเธอสุด my partner in crime รักที่ไม่มีวันสุดท้ายรักที่ไม่มีวันตาย no lie เธอคือรักนิรันดร์ yeah เธอคือความรักที่ฉันตามหามา
เพียงว่าเดียวที่ได้เจอ มันจะไม่รู้ว่ารักแรกผมเป็นอย่างไร ใจฉันอยากจะได้เธอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล ฉันคิดถึงตอน